เผยวิธีทำโจทย์เรขาคณิตหนึ่งนาทียกเซตไปเลยด้วยเทคนิคธงกินเจ มาเลยจ้ะ นี่จ้ะ โจทย์สั่งให้ขนานก็ทำยังไงนะจำได้ไหม ลากเส้นมโนจ้ะ ลากเส้นมโนจ้ะ และตรงไหนที่มันหัก ลากเส้นมโนจ้ะ ข้อนี้เรามีมโนสามเส้นจ้ะ จากนั้นใช้เทคนิคอะไรจำได้ไหม ใช้เทคนิคมุม Z นี่จ้ะ Z ตรงนี้ เอาละ ถ้าตรงนี้ x ตรงนี้ก็ต้อง x สินะ เห็นไหมว่าเดิมมันคือ สอง เอ็กซ์ เอ้า ไปแล้ว x ก็เหลือ x สินะ แล้วก็ z อีกจ้ะ เอ้า เท่าตรงนี้อีก และอีกหนึ่งเทคนิคคือเมื่อเส้นน่ารักสองเส้นตัดกันมุมตรงข้ามเท่ากัน นี่คือเส้นน่ารักสองเส้นนั้นตัดกัน เอ้า มุมตรงข้ามเท่ากันเฉย และนี่คือธงกินเจที่เราตามหานี่ค่ะ ธงกินเจมันนอน เคยเห็นธงกินเจไหม นี่ เราใช้เทคนิค มุม A บวกมุม B เท่ากับ A บวก B นี่คือธงกินเจ นี่จ้ะ ธงกินเจมันนอนอยู่เห็นไหม เพราะฉะนั้นนี่คือ A เอาละ หนึ่งร้อยยี่สิบ นี่คือ B แล้วนี่คือ A บวก B โอ้ว้าว ตั้งสมการจ้ะ x บวกหนึ่งร้อยยี่สิบ เท่ากับ สี่ เอ็กซ์ ย้ายไปลบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เลยได้เท่ากับ สาม เอ็กซ์ x เดียวเลยได้เท่ากับ สี่สิบ จบ
อยากทำเทคนิคล้ำๆแบบนี้ไลน์มาเลยที่ krumhon ห้าสี่หก ตอนนี้เราเปิดออนไลน์ทั่วประเทศไทย รีบสมัครเลยนะ เราจะปิดรับสมัครแล้ว